ที่นี่เราเรียนแบบไม่มีตำราตายตัว เรามองฟ้า
วันนี้แดดจ้า
ใช่ ห้ามรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวผักตาย
งั้นเราไปซักผ้ากันเถอะ
งั้นเราไปจับใบชาดีกว่า
งั้นเราไปกวนน้ำยาดีกว่า
เราดูดิน
อย่างนี้ต้องห่มฟาง
เราดูแมลง
เราต้องฉีดน้ำหมักแล้วผมสักหน่อยนะเนี่ย
เมื่อก่อนที่บ้านเราก็ทำตามตำราเด๊ะเลย
เขาว่าดีเราก็ทำ
search เน็ตแล้วก็ทำตาม
ที่กูเกิลก็ช่วยได้
ยูทูบ ก็มี
แล้วเป็นยังไงน่ะหรอ ก็ไม่รู้สินะ แต่นี่คือสิ่งที่เราทำ
โหผักเราใหญ่นะเนี่ย
อร่อยด้วยเนาะ
อร่อย อร่อย
หวาน
หอม
ก็นั่นนี่ทำคลองสองเส้นแล้วทำทางทางเดินกลางแบบนู้นเลยได้ป่ะ
เราเรียนกันแบบไม่ติดตำรา องค์ความรู้จากรุ่นก่อนสู่รุ่นใหม่ และส่งต่อไปอย่างไม่มีสิ้นสุด เราก็เลยคิดว่า นอกตำราฝ่าวิกฤต ติดตำรา อืม ไม่รู้สินะ คิดเอาเอง
มาหาคำตอบกับพวกเราได้ที่นี่ หนึ่งทศวรรษงานมหกรรม คืนชีวิตให้แผ่นดิน นอกตำราฝ่าวิกฤต ติดตำราพา จุดจุดจุด
วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มีนาคมนี้ ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง จังหวัดชลบุรี
งานเดียวที่คนกสิกรรมธรรมชาติจะมารวมตัวกันเพื่อแสดงกตัญญูตาต่อครูผู้ให้ความรู้นอกตำราชี้ทางรอดจากวิกฤต และเพื่อบอกต่อความรู้จากการลงมือทำจากรุ่นสู่รุ่น จากผลของการพัฒนาตนเองด้วยศาสตร์พระราชาและภูมิปัญญาท้องถิ่นภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
แล้วมาพบกับพวกหนูนะคะ